จับคู่ผิดคนดูล้านบทดีแค่ไหนก็ไม่อิน รวมเจ็ดพระนาง เคมีไม่เข้ากันที่สุด ดึงตัวท็อปมาแสดงก็ช่วยไม่ได้พระนางที่เพิ่งมาจับคู่เล่นละครด้วยกันแรกๆ ก็อาจจะโดนค่อนขอดว่าไม่เข้าตาแฟนๆบ้างล่ะ ดูแล้วไม่สมกันบ้าง เพราะต่างคนเขาก็มีคู่จิ้นของตัวเองอยู่แล้ว ช่วงนี้เลยมักจะมีประเด็นร้อนๆ ถึงหลายคนที่จับคู่กันแล้วแฟนๆ ยี้ไม่อินเอาซะเลย มาให้ได้ยิน ล่าสุดได้มีเหล่าบรรดาแฟนๆละครเข้ามาแสดงความเห็นกันจำนวนมากในเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม กันมากมาย อาทิหัวข้อกระทู้ที่ชื่อละครเรื่องไหนบ้างที่เคมีพระนางไม่เข้ากัน ได้มีแฟนละครคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง อาทิกรงน้ำผึ้ง เวียร์-พระพาย หลังจากที่เปิดโผละครเรื่องใหม่ กรงน้ำผึ้ง ผลิตโดยมีเดียซีด นางเอกลงตัวที่ดาวรุ่งอนาคตไกล พระพลายรมิดา ประกบผู้พระเอกมือวางอันดับหนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกและน่าสนใจมาก และล่าสุดละครเดินทางมาถึงตอนอวสานแล้ว ก็ปรากฏว่าคว้าเรตติ้งตอนจบไป สี่จุดห้าสามหนึ่ง เอาเป็นว่าอีกหนึ่งผลงานที่สนุกแม้เรตติ้งไม่สูงมากก็ตาม จากศัตรูสู่หัวใจ อั้ม-มิกค์ ขณะที่จากศัตรูสู่หัวใจช่องเจ็ด เรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่หก สูงสุดคือเรตติ้งตอนจบ หกจุดหนึ่งสามห้า ถึงแม้จะเป็นตัวเลขที่สูงกว่าช่องสามเยอะ แต่นอกจากเรตติ้งที่ได้มานอนกอด ช่องเจ็ดอาจจะต้องมีการทบทวนกลยุทธ์เพิ่มเติมว่าในทุกวันนี้นอกจากตัวเลขเรตติ้งที่มากกว่าคู่แข่งแล้ว ยังมีช่องทางหารายได้ทางอื่นมาเพิ่มจากคอนเทนต์ละครหรือเปล่าจิตสังหารช่องวันแบงค์พีคสำหรับจิตสังหารเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด คว้านักแสดงหน้าใสแบงค์อาทิตย์มาปล่อยพลังรักพีคภัทรศยารวมด้วยนักแสดงอีกมากมาย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรตติ้งดูจะเบาไปสักนิดเมื่อละครเดินทางมาถึงตอนอวสานซึ่งก็ถือว่าแบงค์พีคทำได้ดีที่สุดแล้วจบสวยแม้จะมีแฟนจอแก้วมองว่าเคมีของทั้งคู่ไม่ตรงกันตามและเมื่อเปิดเรตติ้งตอนจบคว้าไปเพียง หนึ่งจุดห้า รักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยงพระเอกดูเด็กมากคว้านางเอกตัวแม่บีน้ำทิพย์มารับบทยายป้าสายเหวี่ยงจอมวีนที่มาระเบิดอารมณ์ประทะหนุ่มเยาวรุ่นรุ่นน้องหนิงสรันเรตติ้งคว้าไป หนึ่งจุดเก้า สายรุ้งป้องดูอายุเกินบทกดรีโมทเปิดไปดูช่องวันสามสิบเอ็ดกันบ้างกับเรื่องสายรุ้งการพบกันของนางเอกแซบแซมมี่คลาเวลและพระเอกมากฝีมือป้องนวัดเรตติ้ง หนึ่งจุดสี่ กำไลมาศพี่เตยพี่เจนนี่พี่จุ๋ยช่องสามส่งกำไลมาศจุ๋ยประทะแรงพยาบาทเจนนี่เตยโดยกำไลมาศตอนอวสานคว้าไปที่ แปดจุดสี่ ดังดวนหฤทัยพี่ติ๊กพี่คิมรับบทโดยคิมคิมเบอร์รี่และเจ้าหลวงรังสิมันที่รับบทโดยติ๊กเจษฎาพรแต่หลังจากนั้นเรตติ้งเฉลี่ยทั่วไทยของดังดวงหฤทัยคือต่ำสองทั้งหมดยกเว้นเพียงแค่ อี พี สิบ ที่ได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ส่วนท่านผู้อ่านคิดเห็นเช่นไรจะเห็นด้วยหรือไม่ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอย่างสุภาพได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ